สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอมาทุกท่านมารีวิวแว่นตานะครับ เอาไว้ใช้ในเรื่องของอเนกประสงค์หรือว่า เอาไว้ปั่นจักรยานนะครับ ผมซื้อมาเพื่อปั่นจักรยานเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนสินค้าที่เราได้มาก็ ค่อนข้างยับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมันได้รับความเสียหายหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกัน นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าสินค้าที่เราได้รับมาค่อนข้างที่จะยับยุยี่เลยนะครับ ดูสภาพกล่องเลยก็รู้ นะครับ เนี่ย แบบนี้เลย มาแกะดูพร้อมกันว่าข้างในจะ พังไหมนะครับ สำหรับในเรื่องของแพ็กเกจนะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นแค่ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สภาพที่เราได้ก็คือเป็นถุง แล้วก็มีแว่นอยู่ข้างในนะครับ เพียงแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าไม่มีการ ห่อความปลอดภัยให้กับแว่นเลยนะครับ เห็นไหม โอเคครับ เมื่อเราแกะออกจากถุงเรียบร้อยแล้วแว่นตาที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นแว่นตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ในราคาแค่ 70 กว่าบาทนะครับ บวกค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อแต่แว่นไม่รวมค่าขนส่งจะอยู่ที่ประมาณ 47 บาทนะครับ อันนี้ผมจะซื้อมาไว้สำหรับปั่นจักรยานนะครับ สำหรับราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นแว่นไร้ขอบด้านล่างด้วยนะครับ เป็นแว่นทรงเหลี่ยมนะครับ ไร้ขอบด้านล่างด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับเจ้าตัว ยี่ห้อโลโก้อะไรไม่มีนะครับ เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลย นะครับ ผมจะซื้อมาปั่นจักรยานก็เลยไม่ได้ เอา อะไรมากมายนะครับ ในเรื่องของโลโก้ แต่ขอแค่ว่าเราปั่นแล้วไม่ให้มีอะไรมาเข้าตาเราได้ก็พอแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของยี่ห้อเกรดความสวยงามอะไรยังไงก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แต่ก็ไม่มีโลโก้ไม่มียี่ห้อนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เรามองจากตัวแว่นเนี่ยนะครับ อาจจะมองว่ามันเป็นสีประหลอดสีอะไร แต่ถ้าเรามองจากข้างในออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับใสปิ๊งเลยนะครับ ก็ถือว่าในราคาแค่ 47 บาท บวกค่าขนส่ง 75 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับนักปั่น นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นยี่ห้อไปเล่นราคาแพงก็ได้ครับ เราเล่นแค่ราคาหลักสิบเนี่ยก็ถือว่าสามารถช่วยปกป้องดวงตาของเราได้เลยครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าแว่นตาอเนกประสงค์นะครับ ในราคาแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับ1แบงค์แดงมีทอนนะครับ ก็เนี่ยเลยครับ ใส่เข้าไปแล้วดูหล่อดูเท่นะครับ ดู smart นะครับ ถึงมันจะไม่มียี่ห้อไม่มีโลโก้ แต่สามารถป้องกันดวงตาของเราจากแสงแดดจากสิ่งวัสดุอะไรที่มันจะตกมาใส่ตาเรานะครับ ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แค่ 75 บาทบวกค่าขนส่งรีบไปตามกันเลยครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.